ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่อยากจะเสียที แม้มันเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดไปอีกสักทีแต่ว่าความรัก ก็ยังขอให้ฉันทำแบบนี้ จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมเธอจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอม จะยอมให้ฉัน หยุดหัวใจคงต้องรอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน มันคงเป็นความรักที่ทำให้ชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่ายได้ แม้ว่าเหมือนไม่มีโอกาส แม้ว่าฉันต้องพลาดอะไรมากมายแต่ว่าการรอคอยมันก็คุ้มเพราะมีเธอเป็นจุดหมายและที่จะให้เธอจนกว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอมเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม ถ้าสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไรใจฉันก็ไม่ยอมจะรอให้ฉัน หยุดหัวใจคงไม่รอให้โลกหยุดหมุนไปก่อน One two ในวันที่เธอนั้นไม่มีใคร ในวันที่โลกไม่ทิ้งเธอไป ในวันที่หันมามองเธอฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ ทุกคนจะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม จะยอมเธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รักกันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พอ ถ้าสุดท้ายเธอไม่เปลี่ยนใจ ไม่เป็นไร ใจฉันก็ไม่ยอมเธอรอให้ฉัน หยุดหัวใจ จะรอให้ฉันหันและเดินและหายไป ได้ยินไหม คงต้องรอให้ โลกหยุดหมุน ไปก่อน
ครับ ดูเป็นการร้องที่ไม่แคร์คอรัสดีนะครับ Toomtam
เนี่ยครับเขาเรียกว่าสวนกระแสครับ
อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวเพลงสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราได้มาอยู่ด้วยกันนะครับผมก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยเพลงความหมายดีๆอีกสักหนึ่งเพลงนะครับผมเพลงนี้ ดีใจที่ทุกคนมาอยู่ตรงนี้นะครับผม วันนี้เราอยู่ด้วยกัน เพราะว่า เรามาทำบุญด้วยกัน เมื่อทำบุญด้วยกัน
หลังจากฟังเพลงนี้ อย่าลืมแปรงฟันนะครับผม
ส่งกัน ยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
มีเพลงสุดท้ายขอให้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับ เอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอวนอีกทีวนอีกทีวนอีกที
อีกทีหนึ่ง
ต่อไปเลยมันต้อง must go on อ่า
ย่า ไปคุยข้างหลังครับผม
โอเคนะ เอาจริงนะ ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่ เรา ดวงจันทร์ล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน สุดหัวใจ หัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจของฉัน
ทุกคน
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
ทุกคำมันแปลงเรามาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า สร้างตามหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากำกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป แม้ในบางครั้งฉันทำให้เธอเสียใจ แต่ทุกๆครั้งเธอก็จะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่นไร และฉันก็รู้ว่าใจ ของฉัน
ยังไง
จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอได้รัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันดังออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากำกายเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป ต่อให้โลกสลาย ให้ไปกับตา ต่อให้ดาวบนฟ้า นับเลือนผ่านไป ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันดังออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า สามดาวดวงดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามาตรงกลางเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้
สัญญา จะดูแลเธอจากนี้ สัญญา ว่าเราจะรักกันแบบนี้ สัญญาหน่อยสัญญาหน่อย
มีใครจะให้อะไรอีกไหม
พอแล้ว
สัญญา
อยากจะดูแลเธอจาก อยากรู้ว่าพี่ดิวเขาจะให้แฟนคลับสัญญาอะไรบ้างอะ
ตลอดไป
เขายังไม่ได้สัญญาเลยอ่ะ
ไม่ต้องสัญญาแล้ว
พี่โดมพี่โดมพี่โดมอยากสัญญาอะไรไหม
ไม่ทันแล้ว
อ้าวเหรอ
ตลอดไปไปแล้ว
อ่ะอันนี้โดมรออยู่เหรอ
ไม่รอก็ได้
สัญ ญาจะดูแลเธอจากนี้
ไม่มีแล้ว ไม่เหลืออะไรพี่นะ
สัญญาจะดูแลเธอ จากนี้ สัญญาว่าว่าจะติปตังค์ให้กันเยอะๆแบบนี้ ทำบุญด้วยกันไหม เอ๊ะ สัญญาว่าจะไม่มีแบบนี้ อีกต่อไป จบครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณตั้มที่ช่วยชีวิตพวกเรา
ไอช่วงติ่งช่วงท้ายที่โดนตามเพื่อนๆเนี่ย
มันเป็นเพลงลูกอมที่ยาวนานที่สุดเท่าที่ผมเคยร้องมาในชีวิตนี้เลย
แต่ต้องขอบคุณตั้มมาก ขอบคุณตั้มมาก
ครับ
ที่หาเนื้อลงได้ดีมาก และเราสัญญาว่าเราจะไม่ทำอีก เราจะไม่ทำอีก
ครับ
ครับผม
อีกต่อไปนะ
อย่างนี้ไม่เอาแล้ว
forever
แต่วันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
โอ้ยมีพัดลมด้วย
มี เออแถวนี้มีพัดลมอีกแค่สองสามตัวนะข้างบนก็ร้อนเหมือนกัน
วันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยแต่ขอบคุณมากจริงที่เรามาร่วมบุญกันนะครับ
เชิญเชิญเชิญ
ขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยสาธุดังๆเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่แจงมาอีกหนึ่งสัญญาไหมครับผม
โอ้โห ช่วยช่วยดูอายุกันบ้างลมหายใจกันไปได้ถึง
ครับ
สนุกไหมคะ
สนุก
เหมือนซื้อบัตรคอนเสิร์ตสักห้าพันนะ
โอ้ยคุ้มค่ะ
คุ้ม ร้องกันเต็มที่อ่ะอนุโมทนาสาธุให้กับทุกๆคนอีกนะคะสาธุ
สาธุ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านบนนี้นะคะน้องเอกกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อยกรี๊ด น้องหญิงน้องหญิง
เอาอันนี้กรีดได้เหรอฮะ
อะไรนะ
กรีดได้แล้วใช่ไหมฮะ
ได้แล้วได้แล้วพี่
พระจำวัดแล้ว
พี่พี่นิมนต์พระอาจารย์ไป
เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เอาเอาใครอีกอะ อ่ะพี่เอกค่ะ
อ่าต้องทีนะต้องทีนะอย่างนี้ต้องทีนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พระอาจารย์จำวัดอยู่ข้างบนนะเกรงใจนิดนึง
มีมีใครเหยียบอะไรกันอยู่หรือเปล่าคะโอ้ปีสนางเจียบน้องหญิงไปแล้วน้องแคนค่ะ ตั้มค่ะ เออดิวโอเคอะโอเคอะดิว
นี่ นี่เมื่อกี้แยกไม่ออกว่าชมหรือเกลียดเลยอ่ะเมื่อกี้
คือ ดีนะว่าไม่ให้ถือของถือน้ำไม่งั้นจะโดนปาดเลยไหนถึงใครแล้วเนี่ยถึงใครแล้วโดมค่ะ
นี่ นี่ โดมโดม เดี๋ยวนะครับ เอากลับไปเล่นที่บ้านไหมครับผมทีได้ทั้งวันเลย
อ้าวอ้าวขอเสียง
เอาเอาด้วยเอา
เอาด้วยเอาด้วย
ขอเสียงให้ตูมตามหน่อยค่ะ
สาธุครับ
สาธุสาธุเออ รู้สึกรู้สึกพระอาจารย์จะเข้าห้องแล้วล็อกประตูไปแล้ว
ครับผม
ในห้องเก็บเสียง
เดี๋ยว
อ้าวขอเสียงให้
ต่อไปผมช่วยกรี๊ดหน่อยนะครับผม เตรียมกันก่อนเตรียมก่อนอ๋ออ๋ออ๋อแล้ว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 
เดี๋ยวที่พี่อาจจะอุบไว้สุดท้าย เผื่อเขาแบบว่าหายใจหายคอแล้วก็เริ่มใหม่
โอเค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 
อ่ะวิวณัฐพงษ์
หนึ่งที่แรกของเรา
อ่ะจูเนียร์ รู้สึกว่าเสียงมันจะแปลๆนะช่วงหลังอ่ะเหมือนจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง
ผมไม่ต้องการใครอะครับน้องคนนี้กรีดได้พี่ได้ไหม
นี่แล้ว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 ไปทำน้องตื่นอ่ะตื่นมาแล้วน้องก็ทำน้องอย่างเงี้ย
น้อง ครับ นะ น้องน้องลูกน้องน้องนั่งหุบหุบนิดนึงลูก
เดี๋ยว ก็ดี
โห เป็นเด็กที่เติบโตในเอ่อในคอนเสิร์ตนะคะ
อ่าเติบโตในวัดในวาด้วย
เด็กที่โต ถูกก็โตขึ้นไปเนี่ยใครว่าอะไรเขาจะไม่มีปัญหาเลย
เออถ้า ถ้าพูดจะพูดกันเป็นภาษาสมัยนี้นะฮะ
ว่า
น้องมีแนวค่อนข้างอินดี้
ดีเออ
เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง
ถูกแล้วแล้วแล้วตอนนี้มีโลกส่วนตัวมากอย่ามาพูดถึงเขานะ
ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวว่าพูดถึงเขาอยู่นะครับ
ใช่พี่บอกเลยว่าน้อง strong มาก
โอเค
ดีมาก
ทำไมเขารอดด้วยเนอะสตรองขนาดนี้
สว่าง
นี่นี่มา
เฮ้ยแต่ว่านางหน้านิ่งมากเลยอะ
ครับผม ผมบอกเลยฮะวินเทจอิน
เลี้ยงดีมากเลยนะคะ
คือ
ดี้
คือกำลังจะบอกว่าที่มานี่ไม่ได้มาเล่นๆนะครับผม
คุณแม่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนจะกลับ
คุณแม่ครับคุณแม่ทำไมลูกเป็นอย่างนี้ครับคุณแม่
เดี๋ยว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 
หมายความว่า
เดี๋ยวอาม่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแกไปถามอย่างนี้มันมีปัญหาเลยเนี่ย
อืม
ลูกเป็นอะไรวันนี้ป่วยหรือเปล่าไม่สบายหรือเปล่าครับ
ง่วงนอน
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวพอเราเลิกเสร็จทุกคนกลับหมดนะ น้องก็นั่งตรงนี้ น้องลืมไปว่าต้องกลับ อ่ะคนสุดท้ายดีวรุณพงษ์ค่ะ
โอเค โอ้ โอ้ สุดยอด
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้
โอเคโอเคโอเค
โอ้
โอเคโอเคโอเค ลงก็ได้ลงก็ได้
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนเออ
เออ ดีมากเลยนะคะการการสอนลูกแบบนี้ลูกไม่สะทกสะท้านอะไรเลย
ถามจริงฮะ อุ้ย น้องคนอินดี้ไหมฮะยังยังอินดี้อยู่
อ่าโทษนะครับน้องเขายังได้ยินปกติอยู่ใช่ไหม
หรือว่ามอนิเตอร์ข้างหน้าไม่เสียงดังเกินไป
หูดับไปแล้ว
ก็ ในในนามของคนดูทุกคนนะคะพี่ก็ก็จะขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เต็มอกเต็มใจมาช่วยงานในวันนี้นะคะ
ครับ ครับผมครับ
บางคนก็มาปีที่แล้ว
ครับ
มากมายแล้วมีมาเพิ่มไหม
มีครับมีฮะมีครับเอกเอกกับ
มีครับมีมีน้องตูมตามมีน้องเอกน้องหญิงครับใช่
เอกตูมตามหญิงครับ
เอกตูมตามหญิง
ไหนมามามาโชว์ตัวให้พี่แจนดูหน่อยนะ
งานงานเข้าวัดร้อนๆหนาวๆไม่ลูกไม่มีงั้นคราวหน้ามาได้อีกนะคะ
ครับผม
เวลาแนะนำเนี่ยอย่าแนะว่า
ค่ะ
เอกตูมตามหญิงไม่เอาต้องบอกว่าเอกหญิงและตูมตาม
อ่า
นี่
ไม่รู้ตัวด้วยนะ
เขาเขาพูดขนาดนี้หยิกตูดมันเลย บ้าจริงๆเอาล่ะไม่นี่ขึ้นมาเป็นการเป็นงานขึ้นมาขอบคุณในนามของหอธรรมพระบารมีแห่งนี้นะคะก็ยินดีมากเลยที่น้องๆเนี่ยสละเวลาอุ้ยสละเวลาเฮ้ย
ครับผม ครับ ครับ
ตามครับต่อครับอยากกินครับ
มันต้องมีใคร ใครหวานหอมพึ่งหรือว่ามันเป็นแมงวันวะ
ครับผม
แมงวันตอมใครเนี่ย
เอ้ย
อย่าไปต่อยจูเนียร์นะครับเดี๋ยวเตี้ยลงไปกว่าเดิมอีก
ค่ะขอบคุณมากๆที่ที่สละเวลาที่มีค่าของแต่ละคนนะคะแล้วก็มาช่วยทำสิ่งที่เป็นกุศลนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าวันนี้อิ่มอกอิ่มใจกันทุกคนใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อ๋อ ก็ขอให้ทุกคนเดี๋ยวเดินทางกลับก็ปลอดภัยไม่ต้องกลัวค่ะมันต่อยอย่างมากเราก็บวมขึ้นนิดนึง
ใช่
ครับผม
ก็เดี๋ยวกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านเลยรวมถึงน้องๆแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ช่วยเหลืองานวันนี้นะคะขอให้ได้มีโอกาสเจริญกุศลยิ่งๆขึ้นไปนะคะแล้วก็พบทางพ้นทุกข์กันเนาะอ่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม สาธุ
อ่ะเชิญถ่ายรูปกันตามสบาย
ครับ
ครับผม